Wrathnar ในเกม Stick War Legacy เขาจะมีลักษณะเป็น Stick War ที่มีขนาดใหญ่ และสวมหมวกของ Magic Q คนป่าอยู่บนหัว และใช้อาวุธเป็นดาบสีทอง โดย Wrathnar จะปรากฏตัวเป็นมินิบอสในภารกิจที่ 213 ในเกม Stick War ภาคที่ 3 หลังจากที่ Wrathnar ได้เสียตำแหน่งให้กับซีฟอสเขานั้นได้ทำการจุติพลังแมกมาใส่ดาบของเขา โดยเขาปรากฏตัวอีกครั้งในแคมเปญที่ 35 เขาได้นำกองทัพของเขาสู้กับกองทัพของอาเทยอส และหลังจากที่ Wrathnar ได้แพ้ต่อกองทัพของอาเทยอส ยักษ์ใหญ่ผู้แบกจันเซี่ยวได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ลักษณะของ Wrathnar ในเกม Stick War ภาคที่ 3 โดยเขามีรอยไหม้ขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านขวาของใบหน้า เขาสวมผ้าคลุมสีแดงส้มเข้ม และมีรอยไหม้สีน้ำตาล คล้ายกับถุงมือที่เขาสวมอยู่ เขาถือดาบแมกมาขนาดใหญ่ ซึ่งแตกต่างจากซอสวาร์ดตัวอื่นๆ ตามข้อมูลของวิกิ เมื่อ Wrathnar ยังเด็ก เขาจะมีเครื่องหมายรูปดาบที่ดวงตาขวาของเขา ความสามารถของเขา Wrathnar สามารถกระโดดช็อกไปในพื้นที่ดังมาลอดในเกม ROV เขาสามารถพุ่งไปข้างหน้าเพื่อหลบการโจมตี หรือการพุ่งออกมาเพื่อหนีการต่อสู้ โดยเราจะสามารถเห็นความสามารถนี้ในเฉพาะโหมดแคมเปญเท่านั้น